ก็เอาจริงๆก็เหมือนมันก็ท้าทายตัวเองแหละเราก็ไม่ได้ชินก็เหมือน ที่ผ่านมาเพราะว่าทำเพลงแต่เพลงช้าอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาไปเล่นโชว์เราควรจะมีอะไรแบบสนุกสนุกบ้างแล้วเราก็รู้สึกเราก็อยาก explore โทนใหม่ๆแล้วมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงตัดสินใจทำเพลงที่สนุกสนุกขึ้นมาค่ะรู้สึกว่าถูกต้องที่เป็นคุณจิรายุเพราะว่าเขาใช้ร่างกายเขาในการเล่นได้สนุกค่ะเหมาะกับสิ่งนี้เพราะว่าเราไม่สามารถใช้ face expression ได้เลยได้แต่แบบ ร่างกายเท่านั้นค่ะ ไอเดียของ MV อ่ะไม่ได้มาจากวีไอเดียแม่นาคนะไม่ได้มาจากวีเลย
อา
ซึ่งจริงๆคือวีทำเพลงอะไรของวีมาเรียบร้อยใช่ไหมเราก็เลือกเพื่อนที่วีสนิทมากๆมาเป็นผู้กำกับ
อืม
จริงๆผู้กำกับคนนี้คือก๋วยเตี๋ยวจตุพงษ์รุ่งเรืองเดชาพัฒน์ใช่ไหมคะเขาเคยกำกับแบบงานอื่นๆของวีมาแล้วแหละ
อืม
แต่ทีเนี้ยงานเนี้ยวีรู้สึกว่ามันเป็นทางเขามากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำเพลงสนุกเราต้องการอะไรที่เป็นแบบสีสันสดใสแล้ววีก็รู้สึกต้องการความกวนๆความขี้เล่นซึ่งผู้กำกับคนนี้มันเป็นลายเซ็นของผู้กำกับคนนี้มากเป็นบุคลิกเขามากที่เขาจะแบบคิดอะไรแบบนี้ก็เลยชวนมาทำ
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเลือกถูกคนเพราะว่าตอนที่เอาเพลงมาให้ฟังเขาแบบโอเค ได้โจทย์มาแล้วว่าโอเคอยู่ในห้อง ต้องสนุกสนุกสีสันสดใส
อืม
พอเขาก็หายไปแป๊บนึงแล้วก็กลับมาพร้อมกับเราจะทำยังไงให้วีไทยได้มากขึ้นเพราะเมื่อก่อนเราแบบ
อืมใช่
วีทำแต่เพลงภาษาอังกฤษมา MV วีก็ไม่มีอะไรไทยเลยเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้วีไทยได้บ้างเราหยิบตำนานพื้นบ้านแม่นาคมา
อืม
inspire แล้วมาทำเป็น MV แม่นาคกันดีกว่านี่ก็แบบฮะแม่นาคเนี่ยนะแล้วเขาก็แบบเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามองในเรื่องของการกักตัวในเชิงของความหมายเพลงวีกักตัวของวีมันไม่ได้เป็นกักตัวแบบโควิดใช่ไหมกักตัวของวีคือการกักใครคนนั้นไว้กับเราเพราะว่าเราห่วงเขาแล้วเราไม่ต้องการให้เขาใกล้ใคร
อา
ซึ่งก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ว่างั้นถ้างั้นกักตัวแบบนี้มันมีมาช้านานในบ้านเราแล้วล่ะเพราะว่าตอนสมัยนั้นแม่นาคก็ห่วงพี่มากมากๆแล้วก็อยากจะกักพี่มากไว้ใกล้ๆตลอดเวลา ก็เลยเป็นที่มาของไอเดีย MV นี้ที่ได้รับชมกันค่ะเป็นกักตัวแม่นาค 2021 ซึ่งก็เป็น inspiration แหละมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ถูกต้องของแม่นาคแต่แค่แบบเราเอามา base on และ inspire มาจากเรื่องราวของถ้าเต้นมันจะมีวิชอบตรงที่มันเป็นแบบ musical มากๆอ่ะมันจะเป็นความแบบ
ลาลาแลนด์
อย่างเงี้ย มันจะไม่ได้แค่แบบ
อืม
อย่างเงี้ยมันไม่ได้แค่นี้อ่ะแล้ววิเลยรู้สึกวิชอบมากเพราะมันแบบได้ใช้ทั้งตัวแล้วมันน่ารักมากๆแล้วพอยิ่งเล่นกับเจมส์จีแล้วเจมส์จีเขาเล่นน่ารักมากเลยอ่ะวิก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของเพลงนี้มากเลยถ้าเต้น
อืม
ซีนนั้นวิชอบที่สุดใน MV เลยค่ะคือว่าทุกอย่างมันมาด้วยความเป็นธรรมชาติของมันมากเลยมันไม่ได้เป็น feel ว่าแบบ ท่อนนี้เป็นอะไรคือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ถามว่าส่วนตัวไหมมันก็ส่วนตัวแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเพลงที่ ส่วนตัวมันเป็นแค่ไอเดียที่แบบเป็นไอเดียบางอย่างที่เราเอามาขยายแบบเราอาจจะมีมุมว่าแบบฉันก็เป็นคนแบบขี้หึงเบาๆแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันอาจจะมีมุมนั้นอยู่แล้วเราค่อยมาขยายให้มันเวอร์ๆว่าฉันจะกักเธอไว้ไม่ให้ใกล้ใครคือมันก็เป็น inspiration ที่เราหยิบเอามาจากตัวเราเนี่ยแหละค่ะอาจจะไม่ได้เป็นความจริงทั้งหมดมันแค่เป็นการเอามา exaggerate ให้สนุกสนานให้มันเป็น character ที่แบบเนี่ยแหละ character คนนี้เป็นคนหวงแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากชวนเธอมาลอง quarantine ลองมากักตัวด้วยกัน นอนดูทีวี Netflix and chill ทั้งวัน ก็ห่วงให้ทำไงกักเธอไม่ให้ใกล้ใคร Ooh, I want you.